แกงใบมะขามปลาสลิดค่ะ บ้านไหนเคยทานกันบ้างคะ แกงกะทิหอมหอมมันมันๆ ได้ความเปรี้ยวจากใบมะขามหน่อย มีปลาสลิดด้วยแล้วยิ่งครบรสอร่อยเข้าไปใหญ่ค่ะ ทำให้คุณแม่คุณยายทานเนี่ยยิ่งชอบเลยนะคะ ใครอยากลองทำตามจดสูตรตามเจได้เลยนะคะเริ่มที่ขั้นตอนแรกตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปค่ะ รอให้น้ำมันเริ่มร้อน ใส่ปลาสลิดลงไปทอดค่ะ ตามด้วยใบเตยนะคะ ใส่ลงไปทอดให้กรอบเหลืองสวยน่าทานได้เลย พลิกกลับไปกลับมาจนสุก เสร็จแล้วก็นำขึ้นมาพักไว้ก่อนได้เลยค่ะต่อไปตั้งหม้อเทหัวกะทิลงไป ตามด้วยข่า ตะไคร้ที่หั่นไว้ คนให้กะทิเริ่มร้อนค่ะ ใส่หอมแดงลงไป ตามด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำปลา น้ำตาลทราย เกลือ คนต่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้เข้ากันดีได้เลย กลิ่นเนี้ยหอมน่าทานมาก เมื่อใส่ส่วนผสมเข้ากันแล้ว ใส่ปลาสลิดที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ ตามด้วยหางกะทิ คนให้เข้ากันกลิ่นหอมมาก ต่อด้วยใบมะขามอ่อน คนให้ใบมะขามอ่อนเข้ากันดีกับแกงเลยค่ะ ยิ่งหอมน่าทานเข้าไปใหญ่เลย คนต่อจนเข้ากันดีใส่พริกแห้งตามลงไป คนอีกครั้งจนเข้ากันดีได้เลยค่ะเสร็จแล้วก็ยกเสิร์ฟได้เลย ตักใส่ถ้วยร้อนๆกำลังร้อนๆเลยค่ะ น่าทานมาก เห็นแค่นี้ก็น่าทานแล้วนะคะเนี่ยโรยใบมะขามอ่อนลงไป ราดน้ำกะทิลงไปอีก แค่นี้ก็เสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูแกงใบมะขามปลาสลิด ราดข้าวร้อนๆยิ่งอร่อยค่ะ เมนูนี้ต้องลองทำให้ผู้ใหญ่ในบ้านทานดูนะคะ ถูกใจแน่นอน
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติด Cooking และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ